จับตาการประชุมฟอรัมโปอ่าวเอเชีย มุ่งเน้นการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้แทน UN เล็งผลการพัฒนาแบบ BRI เชื่อมโยงการพัฒนาเศรษฐกิจในภูมิภาค เรื่องของ TikTok นะคะไปดูในหัวข้อการประชุมครั้งสำคัญในภูมิภาคเอเชียและทั่วโลกค่ะนั่นก็คือการประชุมฟอรัมโปอ่าวฟอรัมเอเชียประจำปีนี้นะคะที่ทางธนาคารกลางจีนนั้น ก็มุ่งเน้นว่าจะมีการพัฒนามาตรการทางการเงิน เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาความยากจน และก็การพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะทางผู้ว่าการธนาคารกลางกล่าวในวันพุธในระหว่างการประชุม Boao Forum for Asia หรือว่า BFA ในไหหลำทางตอนใต้ของจีนค่ะ ที่ระบุถึงเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ โดยได้รับการรับรองจากองค์การสหประชาชาติในปีพ.ศ. 2558 เพื่อที่จะเรียกร้องให้ดำเนินการยุติความยากจน ปกป้องโลก และก็รับประกันว่าภายในปี 2573 ทุกคนจะมีสันติภาพและมีความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ในการกล่าวสุนทรพจน์ในการประชุม BFA นั้นนะคะ นายอี้กัง ผู้ว่าการธนาคารประชาชนจีนหรือว่า PBOC นั้น ก็ได้กล่าวถึงความสำเร็จทางการเงินที่สำคัญของ PBOC ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะ โดยเฉพาะในการส่งเสริมกิจการการพัฒนาที่ยั่งยืน และการบรรยายสรุปเกี่ยวกับการสำคัญของธนาคารของจีนในปีนี้ด้วยนะคะ โดยระบุว่าภายในปีที่ผ่านมาค่ะ ได้เสร็จสิ้นแผนงานสำหรับการเงินที่ยั่งยืน ซึ่งปีที่แล้วนั้นนะคะได้มีการดำเนินการตามกรอบนโยบาย G20 สำหรับการเงินสำหรับการเปลี่ยนผ่าน กรอบซึ่งกำหนดทิศทางการเงินตลาด เพื่อสนับสนุนการลดคาร์บอน ได้ถูกนำมาใช้ในการประชุมสุดยอด G20 ที่บาหลีอินโดนีเซียด้วยค่ะ และในขณะเดียวกันนะคะ ระบุว่าทางปีนี้นั้น ก็จะมุ่งเน้นไปที่การดำเนินการตามมาตรการทางการเงินที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ สำหรับการประชุม BFA หรือว่า Boao Forum for Asia ในปีนี้นะคะ จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 28 ถึง 31 มีนาคมค่ะ เป็นการประชุมภายใต้หัวข้อ ท่ามกลางสภาวะโลกที่ไม่แน่นอนนั้นจำเป็นต้องมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และความร่วมมือเพื่อการพัฒนาท่ามกลางความท้าทายค่ะ ถือว่าเป็นการประชุมในระดับสูงของระหว่างภูมิภาคเอเชียและทั่วโลก พาไปดูความเชื่อมโยงที่เพิ่มขึ้นจากโครงการ Belt and Road Initiative หรือว่า BRI นะคะที่ตอนนี้นั้นนะคะก็พบว่ามีผลทวีคูณสำหรับการเติบโตทางเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคหลังจากที่มีความเห็นจากทางผู้แทนของ UN โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะความคืบหน้าของการรถไฟลาวจีนด้วยค่ะ
The progress,
คุณอามิดาไซชาอัลลิ
let's say before COVID.
สจาบานาเลขาธิการสหประชาชาติและ
The past 3 decades, the region has transformed
เลขาธิการบริหาร คณะกรรมาธิการเศรษฐกิจและสังคมแห่งเอเชียและแปซิฟิกหรือว่า ESCAP
and benefited immensely, more well off
กล่าวในการให้สัมภาษณ์นะคะว่า
across the region. Why?
การเติบโตทางเศรษฐกิจของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกโดยเฉพาะในช่วง
Because of which is trade,
3 ทศวรรษที่ผ่านมานะคะก็ได้รับ แรงผลักดัน
benefiting from the global regional value chain.
จากการพัฒนาการค้าและโอกาสสำหรับการพัฒนาในภูมิภาครออยู่ข้างหน้าด้วย
Second, connectivity. So therefore, if connectivity is further improved, yeah,
ค่ะ โดยทางคุณ อาลิจาบาน่านะคะก็ชี้ไปที่ความคืบหน้าของโครงการ
including through the link,
รถไฟลาวจีนนะคะที่ตอนนี้ก็พบว่า
let's say countries such as OPDR,
มีการ เปลี่ยนผ่าน
which is landlocked country,
จากประเทศลาวค่ะ ที่เปลี่ยนจากประเทศ
but now, yeah, with the connectivity
landlocked เป็น land link นะคะ
and railway and so on, transportation, so both, yeah, people as well as
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะ คะ ลาวนั้นเป็นประเทศที่ ไม่มีทางออกสู่ทะเลค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะก็กลายเป็นประเทศที่มีความเชื่อมโยงทาง
goods, including services, of course, yeah, will hopefully
บก
will be able to flow,
ที่ส่ง ผลต่อความเชื่อมโยงของภูมิภาคค่ะ
more seamless manner.
ทำให้เกิดโอกาสมากขึ้นในด้านการแลกเปลี่ยนและการลงทุน ซึ่งทางรถไฟนะคะตอนนี้ก็พบว่ามีการบรรทุกสินค้าข้ามพรมแดนไปแล้วมากกว่า 1,600,000 ตันค่ะและก็สร้างงานให้กับชาวลาวนะคะมากกว่า 100,000 ตำแหน่ง นับตั้งแต่ที่เริ่มดำเนินการมาในปี 2564 ค่ะ
But it's not only Southeast Asia. I mean, Southeast Asia
ซึ่งเธอก็ระบุด้วยนะคะว่า หากดูแลความคืบหน้าค่ะไม่ว่าจะเป็นก่อนเกิดโค
connect, yeah, to
วิด
China and so on, but also imagine,
ในช่วง 3 ทศวรรษที่ผ่านมานั้นทางภูมิภาคได้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ได้รับประโยชน์อย่างมหาศาล
it's not only imagine, but <laughs> actually there is already, yeah, this
รวมถึงมีฐานะที่ดีขึ้นทั่วทุก
plan, yeah,
ภูมิภาค
to connect further
จากสาเหตุ 2 ประการค่ะก็ คือ
to Central Asia.
การค้าที่ได้รับประโยชน์จาก
Yeah, so it's not possible.
ห่วงโซ่มูลค่าระดับ ภูมิภาคไปถึงทั่วโลก
Before, it's not possible Southeast Asia to Central Asia through
ค่ะ และประการที่ 2 ก็คือการเชื่อมต่อกันเรื่องของคมนาคมและภูมิภาคต่างๆด้วยนะคะ
where? I mean, through the land yeah, It's not possible.
ขณะที่ทางเจ้า หน้าที่สหประชาชาติก็ย้ำค่ะ
But now possible
ว่า
through Laos, China, and then China over to Central Asia,
ยังมีพื้นที่ อีกมากมายนะคะที่มีการพัฒนา เครือข่ายการแลกเปลี่ยน ในภูมิภาคนี้ค่ะ
and Central Asia, of course, yeah, can connect
โดยเธอยกตัวอย่างนะคะว่า ถ้าการเชื่อมโยงในภูมิภาคนั้นพัฒนามากขึ้นค่ะประเทศลาวนะคะซึ่ง
to the rest of Europe. Yeah, so you can imagine, yeah, so the multiplier effect,
เป็นประเทศที่ไม่มี ทางออกสู่ทะเล
the economic effect
ตอนนี้นั้นนะคะก็มีการเชื่อมต่อทั้งทาง
of all these
รถไฟและก็การคมนาคมทางบก
opportunities.
คนหนุ่มสาวนะคะรวมไปถึงกระแสของการใช้รถไฟลาวจีนนะคะก็จะหันมาใช้รถไฟมากขึ้นค่ะแล้วก็หวังว่าสินค้ารวมถึงบริการรถไฟนั้นก็จะสามารถดำเนินการได้อย่างราบรื่นอีกด้วยค่ะ นอกเหนือจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วนะคะเธอก็ยังย้ำว่ารถไฟลาวจีนนั้นนะคะก็จะทำหน้าที่เป็นรากฐานสำคัญสำหรับแผน BRI ต่อไปในการเชื่อมต่อภูมิภาคอื่นๆค่ะซึ่งอาจจะมีผลทางเศรษฐกิจที่คล้ายคลึงกันนะคะ โดยคาดการณ์ว่านอกจากจะมีแผนในการเชื่อมต่อในทางภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วค่ะก็ยังมีการเชื่อมไปถึงเอเชียกลางค่ะแล้วก็ตอนนี้นั้นนะคะสามารถทำให้การเดินทางเนี่ยนะคะ เดินทางได้สะดวกมากขึ้นเชื่อมต่อไปถึงส่วนอื่นๆมากขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นที่เอเชียกลางแล้วก็ยุโรปนะคะดังนั้นหากลองจินตนาการถึงผลกระทบแบบทวีคูณค่ะก็จะเห็นได้ว่าจะมีโอกาสการเติบโตอย่างมหาศาลทีเดียวค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะทางจีนก็ได้ลงนามข้อตกลง BRI กับ 5 ประเทศในเอเชียกลางนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการปูทางสำหรับการขนส่งที่ดีขึ้นผ่านการเข้าออกภูมิภาคมากขึ้นทั้งทางรถไฟทางทะเลและก็ทางถนนอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะถือว่าเป็นประเด็นร้อนนะคะหลังจากที่มีกรณีการหยิบยกประเด็นเรื่องของแอป TikTok ค่ะว่าไม่มีความปลอดภัยนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้ผู้ใช้ TikTok รุ่นใหม่ในมหานครนิวยอร์กนั้นมีการตั้งคำถามนะคะว่าข้อกล่าวหานี้เป็นจริงหรือไม่ค่ะหลังจากที่หลายคนก็มองว่าข้อมูลส่วนตัวของพวกเขานั้นนะคะก็ถูกใช้ไม่ต่างจากรูปแบบโซเชียลมีเดียอื่นๆเลยค่ะ ผู้ใช้ TikTok รุ่นใหม่นะคะในมหานครนิวยอร์กนั้นก็แสดงความสงสัยเกี่ยวกับข้อกังวลที่ถูกกล่าวหานะคะโดยเฉพาะกรณีการหยิบยกเรื่องของความปลอดภัยของ TikTok ที่ถูกกล่าวหาว่าอาจจะมีการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นค่ะ
No, I
โดยพวก เขากล่าวว่าพวกเขา
I feel more comfortable with TikTok having my data than Instagram.
นั้นนะคะเพียงแค่สนุกกับ เนื้อหา และก็รู้สึกว่า
I don't get all the weird targeted ads that I do on TikTok like I do on Instagram.
ข้อมูล ส่วนตัวของพวกเขา นั้นนะคะก็ถูก ใช้ไม่ต่าง จากรูปแบบโซเชียลมีเดียยอดนิยมอื่นๆอีกด้วย ค่ะ
So no, I
ขณะที่ทางคุณโจโซชูนะคะเป็น CEO ของ TikTok นะคะก็ได้ทำการชี้แจงต่อหน้าคณะกรรมการรัฐสภาเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาในอเมริกานะคะเนื่องจากบริษัทนั้นอาจจะถูกบังคับขายหรือว่าห้ามขายในอเมริกาค่ะโดยทางคุณชูนะคะหรือว่ามิสเตอร์ชูนะคะก็ถูกไต่สวนเป็นเวลาถึง 6 ชั่วโมงโดยฝ่ายนิติบัญญัติตั้งคำถามเกี่ยวกับความปลอดภัยของข้อมูลและก็เนื้อหาใน TikTok อีกด้วยค่ะ แต่ว่าในการพิจารณาในครั้งนี้นะคะก็ทำให้ทางผู้ใช้งาน TikTok มากกว่า 150 ล้านคนในสหรัฐอเมริกานั้นก็ไม่เห็นพ้องนะคะว่าคนที่จะลบแอปนี้ออกจากอุปกรณ์หรือไม่ตามที่มีบางส่วนเรียกร้องค่ะ ขณะเดียวกันนะคะทางสื่อจีนค่ะ China Global Television Network หรือว่า CGTN นะคะก็ได้ไปสัมภาษณ์ผู้ใช้วัยรุ่นหลายคนค่ะก็มีการแชร์เนื้อหาบางส่วนที่เขามักจะชอบดูบน TikTok นะคะ ซึ่งหลายคนก็มีความเห็นนะคะว่าฟังดูแล้วนะคะเนื้อหาของ TikTok นั้นก็ไม่น่าจะมีอันตรายอะไรค่ะ อย่างคุณซัฟฟานะคะเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยบอสตันค่ะก็กล่าวว่าเธอชอบในสิ่งที่แสดงในแพลตฟอร์ม TikTok อย่างมากค่ะ
think TikTok's fine.
โดยเฉพาะคำแนะนำ
I don't think any more than other social media apps.
มากมายนะคะไม่ว่าจะ เป็นร้านอาหารหรือว่าความงาม
I think that obviously they're going to use their data
หรือแม้แต่ กระทั่งนะคะ คนที่มีอายุเท่ากับเธอเนี่ยนะคะก็ชอบดู
to
วิดีโอตลกๆที่สามารถ entertain เธอได้ค่ะ
tell your preferences for whatever content you use. And obviously, I think they use data
ขณะเดียวกันนะคะคุณชารอนชาว นิวยอร์กค่ะก็กล่าว
pretty much as responsibly as a bunch of other
ว่า ก็มักจะดูเนื้อหาเกี่ยว กับการทำอาหารเป็น
social media networks, but no more so than I think the rest.
ประจำค่ะ รวมไปถึง วิดีโอเกี่ยวกับสุนัขจำนวนมากนอกจากนี้นะคะก็ยังพบว่ามีเนื้อหาน่ารักน่ารักมากมายรวมไปถึงเนื้อหาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดูแลผิวและเครื่องสำอางอีกด้วยค่ะ ขณะเดียวกันนะคะหลายคนก็รู้สึกว่า TikTok นั้นนะคะใช้ข้อมูลอย่างมีความรับผิดชอบพอๆกับแอปโซเชียลมีเดียอื่นๆของสหรัฐค่ะแล้วก็ทราบว่า TikTok นะคะไม่มีการโปรโมทโฆษณาที่กำหนดเป้าหมายผู้ใช้เหมือน Instagram ด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะคุณลีฟชาวนิวยอร์กอีกคนนึงก็บอกนะคะว่ารู้สึกสบายใจนะคะที่ทาง TikTok นั้นมีข้อมูลของเธอมากกว่า Instagram ค่ะเพราะว่าเธอมีความรู้สึกว่าเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะคะเธอได้รับข้อมูลการโฆษณาเนี่ยน้อยกว่า Instagram อีกด้วยค่ะ ก็เลยคิดว่า TikTok นั้นนะคะไม่น่าจะมีปัญหาหรือว่ามีอันตรายใดๆค่ะ ก็เป็นการสำรวจถึงความมั่นใจของการใช้งานแอป TikTok ของผู้ใช้งานในมหานครนิวยอร์กนะคะหลังจากที่ทาง CEO ของ TikTok นั้นได้ไปชี้แจงต่อสภาคองเกรสของอเมริกาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอีกด้วยค่ะ